ดอกอะไรนะคะอีกรอบหนึ่ง สเปรย์คาเนชั่นนะคะ
ผมเคยได้ยินคือที่เขากินกับกาแฟใช่ไหมครับ
ค่อยๆเรียงจากดอกใหญ่ไปที่ดอกเล็กนั่นเอง
ใส่ดอกทานตะวันก่อนแล้วจากนั้นก็ใส่ดอกรองนะคะคือเป็นดอกสเปรย์
เสร็จแล้วก็จะเป็นดอกสเปโรสนะคะ ซึ่งรองลงมา โอเค แบบนี้นะคะ โดยที่เราจะจัดดอกไม้นะคะ จากแบบ hand ก่อน hand in ก่อนนะคะ โอเค โดยที่ให้ดอกทานตะวันอยู่ตรงกลางและหันมาหาเรานะคะ แล้วก็เป็นสเปโรสเนี่ยอยู่ทางด้านหลังแบบว่าให้เขาแบบ cover ไว้ นะคะ แบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ให้ดอกทานตะวันอยู่ตรงกลาง เหมือนยังเหมือน expert เราทำหรือยัง เหมือนเลยเหมือนเลย <laughs> เฮ้ย ได้อยู่ ที่แปลว่า <laughs> นั่นไง สุดยอดเลยกำลังใจสุดล้นนะคะ ล้นเลยวันนี้